สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว DX Memorial l i g h t Watch Set ในส่วนที่4ซึ่งก็คือ Watch มี l i g h t Watch Memorial Version แล้วเราก็มาลองดูกันเลยเริ่มกันที่กล่องในมุมต่างๆและในส่วนของด้านใน และนี่คือ w a t มีไลท์วอชเมมโมรี่เอ l v e เวอร์ในส่วนของหน้าตาและรูปร่างก็จะยังคงเหมือนกับเวอร์ชั่นปกติด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ c m m เมเดอร์วอชและในมุมอื่นๆในส่วนของพินก็จะยังคงเหมือนกับตัว Watch มีไลท์วอชเวอร์ชันปกติแล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู สำหรับโหมดแรกก็จะเหมือนกับ3ชิ้นที่ผ่านมาก็คือโหมดไล w ์วอ h ปกติ สำหรับเสียง,งต่างๆก็ยังคงเหมือนกับตัว Watch Mili Watch เวอร์ชันปกติสำหรับ Watch m i a i Watch ก็จะมีโหมดของเสียงนากแสดง3แบบด้วยกันแบบแรกก็คือโหมด Watch ดำโหมด Watch ขาวและโหมดสันเสริญแล้วก็มาเริ่มต้นกันที่โหมด Watch ดำ 大じようとなる未来が待っていた。 skyball 普通の高校生、時はそう彼には大魔王にして時の王者、大魔女となる未来が待っている。かどうかはまだわからない。ここから先は、この本とは違う歴史が記される必要があるようです。タッマーカクモーウォースカウカ มาก็เป็นโหมดสรรเสริญซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมการสรรเสริญของวอสตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนสุดท้าย よっ 時のうぞ แล้วก็มาลองดูแบบเปิดฝาด้านหน้ากันบ้างก็เป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับสำหรับวอชมีไล w a วอชตัวนี้ที่เวลาเล่นเสียงไฟด้านหน้ากลับถูกหน้ากากบังซะอย่างนั้นนะครับแล้วเราก็ไปเล่นกับเ็มคัด b e y o น d d r เ v e r กัน นี่ก็เป็นการแปลงร่างเป็นคอมเ d e r w วอ s ซึ่งสิ่ง,งต่างๆก็จะยังคงเหมือนกับเวอร์ชั่นปกติแต่ต่างกันตรทงที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเราก็ไปลองใช้ท่าไม่ตายกันดู ถ้าไม่ตายก็จะยังคงเป็น beyond the time time explosion ถัดมาก็เป็นการแปลงร่างในโหมดเสียงนักแสดงซึ่งเราก็สามารถใช้ได้ทั้งโหมดวอล d u ดำแล้วก็วอล c กขาวเลยก็มาเริ่มต้นกันที่วอล d u ดำ แปลงล่างในโหมดวอสขาวกันบ้าง เปิดเสียงำคำขัดเสียงพูดคำว่าเฮนชินของวอสก็แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับก็มาลองฟังกันแบบไม่ต้องเปิดเสียงำคำขัดกันบ้าง และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัว Wash มีไลท์วอชเ m โมเรียเวอร์ชันก็เรียกได้ว่าเป็นไลท์วอ h อีกอันที่มีเสียงจัดเต็มไม่แพ้ตัว Geo l i g ไล w a t c h เลยซึ่งก็คงอยากจะให้คนที่ซื้อไปรู้สึกมีความแตกต่างนะครับเพราะว่าตัว DX w a t c h วอชมีไลท์วอชเนี่ยไม่ได้มีการขายแยกที่ไหนแต่มาพร้อมกับตัว DX Beyond Driver สำหรับ w วอ h มีไลท์วอชม m โมเรียเวอร์ชันตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตดู <c oughs> ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่คนต้องการเก็บสะสมไม่แพ้ตัวซึคยมิไลท แล้วก็มาลองพูดถึงภาพรวมของของเล่นชุดนี้กันบ้างสำหรับชุดนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบของเล่นที่มีเสียงนักแสดงเสียงเอฟเฟคจัดหนักจัดเต็มหรือคนที่เพิ่งตามซีรีส์ของคาเมเด g e ์จี o เรียกได้ว่าซื้อทีเดียวได้ครบตัวละครหลักเลยนะครับซึ่งถ้าจัดอันดับความชอบของ Lightwatch ในชุดนี้อันดับหนึ่งผมก็ขอยกให้ตัว Watch มี l ไ Watch ถัดมาก็คือ GeO ซคือยมิแล้วก็ แต่ชุดนี้เองก็มีข้ออติบ้างเหมือนกันก็คือชุดที่ผมได้มาเนี่ยสติกเกอร์บนไล w a วอชแปะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับมีฟอร์กาศอยู่หลายจุดเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ได้เป็นแค่ชิ้นเดียวนะครับแต่เป็นครบทั้ง4ชิ้นเลยที่อาการหนักสุดก็คงจะเป็นตัววอชมีไล w a วอชแต่ถ้าไม่สีเรียดก็ยังพอหาอะไรต่างๆมาเปลี่ยนแทนได้อยู่ก็สําหรับใครที่คิดจะซื้อก็ลองตรวจสอบกันดูหรือใครที่มีอยู่แล้วก็ลองตรวจช็คดูนะครับว่าเจอแบบของผมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเฉพาะของผมเองที่เจอลิมิเต็ดใน,นงงลิมิ ถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ